สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าแอมกสิพาพี่พาน้องเดินทางไปขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ป้าแอมสิไปขอนแก่นเด้อจ้ะเด้อ ไปซื้ออุปกรณ์สำนักงานเนาะพี่น้องเนาะ เดินทาง ตอนเช้าค่ะ ไปซื้อไก่ค่ะรอบนี้อยากไปเที่ยว <laughs> อยากไปดูที่สวยๆค่ะ ข้างทางก็มีแต่ ต้นเขาเนาะค่ะหน้าเขา บ้านเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจักหน่อย <laughs> เบิ่งบรรยากาศริมทางจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้มาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะที่ที่เราจะมาเอาของนะคะ เอาวัสดุสำนักงานเนาะค่ะเนาะ เอาวัสดุสำนักงานแล้วก็ซื้อกันเรียนกันสอนเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่สำนักงาน ไม่ใช่ร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นเฮือนเพิ่นเด้อจ้ะนี่ เพิ่นปรับปรุงหลานใหม่เพิ่นก็เลยขนของมาไว้เฮือนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมีบุญมีโอกาสได้มาเบิ่งเฮือนงามๆเนาะพี่น้องเนาะพี่นะ ได้มาเบิ่งเฮือนงามๆเพิ่น อันนี้ก็ที่พักผ่อนที่รับแขกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ศาลา ศาลาพักผ่อน อันนี้ก็อ่างล้างมือเพิ่นเก๋ไก๋สไลเดอร์ขนาดเลยพี่น้องเลยเพิ่นนะ ป้าแอมมักคัก บริเวณเฮือนเพิ่นในฟุตบาทเพิ่นก็อำปูด้วยไม้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นน่ะสะออนเด้เพิ่น อันนี้ป้าแอมใช้เบิ่งวิทยุโบราณเพิ่นเนาะค่ะเนาะนะ <laughs> ของโบราณสวยมากค่ะ หาซื้อไม่ได้ อันนี้ป้าแอมได้รับ อนุญาตจากเพิ่นให้ถ่ายได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ตามสบายเพิ่นว่าเจ้าของบ้านใจดีเนาะค่ะพี่น้อย เพิ่นใจดีเพิ่นให้ถ่ายได้เลย เพิ่นว่าชอบมุมไหนถ่ายได้เลยเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้เป็นหลังที่เพิ่นเก็บของเนาะค่ะบ่แม่นบ้านที่เพิ่นนอนได้ค่ะ ปกติเพิ่นจะเอาไว้รับรองแขกค่ะ บ้านนี้นะ ที่นี่แล้ว บ่เพิ่นย้ายของมาไว้ก็เลย มีแต่ของค่ะเต็มอยู่ อันนี้ก็มีหลายห้องเนาะค่ะเนาะบ้าน หลังบักใหญ่ค่ะพุ่นนะ ทำด้วยไม้สวยงามมาก แต่ว่าเพิ่นก็หาแนวมาคังกันฝนสาดใส่ของสินค้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้บันไดทางลงเนาะ เลือกสินค้าเสร็จแล้วด้วยค่ะนี่ จะลงไปทานข้าวนะคะ เพิ่นก็ตกแต่งโดยเกวียนเนาะค่ะเนาะ มีเกวียนเทียมงัวเทียมควายเพิ่นเฮ็ดไว้ สวยงามเนาะ เบิ่งเสาเพิ่นพี่น้องเอ้ยผลสามคนโอบบ่หุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เสาใหญ่มาก เสาไม้นะคะ อันนี้ก็ที่นั่งสบายๆรับลมเนาะค่ะเนาะ นาบานเพิ่น นี่ มีมุมพื้นที่สีเขียว รอบๆศาลา โอ้ย อ่อนซ่อนค่ะ เป็นตาเย็นแท้ เป็นตานั่งเล่นอยู่เบิดมือเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ อันนี้ประตูทางเข้าเด้อค่ะนี่ ทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้พาหนะเพิ่นนะนี่ <laughs> จนบ่มีหมองสิจอดพี่น้องเอ้ย พาหนะเพิ่นก็หล่นโล่งรถออกมาแล้ว บ้านหลังนี้สวยมากค่ะ เพิ่นก็จะให้ป้าแอมขึ้นไปชมเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไปชมบนบ้านเด้อเพิ่นว่า ป้าแอมก็ได้รับเกียรติจากพี่น้อยเนาะค่ะเนาะ ผู้จัดการบริษัทกรีนวรินทร์เด้อค่ะ เพิ่นอนุญาตให้ป้าแอม <laughs> ขึ้นไปเบิ่งเฮือนงามเพิ่นโอ้ย ให้เบิ่งทางนอกอีกก่อนอ่อนซ่อนค่ะ อ่อนซ่อนหลาย นี่ค่ะ ในบ้านหลังเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะ บันไดเพิ่นโอ้ย งามคักค่ะพี่น้องเอ้ย เหลืองอำลามว่าเป็นทอง บันไดเพิ่นก็ได้ มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นไม้สักทองเนาะ บ่ได้ถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วคือสิแม่นไม้สักทอง อันนี้เพดานเด้อค่ะ สวยงามมาก เพิ่นให้ป้าแอมขึ้นไปเลยเนาะค่ะเนาะ สำรวจตามความพอใจเพิ่นว่าโอ้ย เกรงใจเพิ่นอยู่ค่ะ หากอยากเบิ่ง <laughs> ก็เลยขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อนุญาตเปิดเข้าไปได้ทุกห้องว่าซ่าน ใจดีกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย สวยรวยและจังใจดีอีกเด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะเพิ่นหังเพิ่นมีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใจดีคัก <laughs> ใจดีเนาะ อันนี้เพิ่นพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ห้องนอนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด อ่อนซ่อนน้ำปลาแอมบ่พี่น้องพุ่น ห้องนอนนะคะ ไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ ประดับประดาตกแต่งด้วยไม้ เตียงก็ว่าแม่นเตียงเจ้าหญิงเนาะพี่น้องเนาะ เตียงไม้ สวยงามมากเลย นี่พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด จักเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ งามก็แล้วกันเนาะ <laughs> สวยมาก โอ้ยมือก็สั่นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งแล้วก็สิลงไปกินข้าวอยู่สั่นเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> พื้นตรงนี้พื้นตรงห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องนอนเด้อค่ะพี่น้องห้องนั่งทำงานบ่หรือห้องนั่งเล่นก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จัดมุมไว้ในห้องนอนเพิ่นค่ะ น่าอยู่มากเลย สวยงามมากเลย เดี๋ยวป้าแอมก็สิพาไปเบิ่งห้องน้ำเนาะค่ะจักหน่อย เบิ่งห้องนอนเพิ่นแล้วก็สิพาไปเบิ่งห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นตู้แปรงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตู้โต๊ะเครื่องสำอางเนาะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เครื่องสำอางก็จนบ่มีหม้องว่างพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี อันนี้คือห้องน้ำนะ <laughs> เพิ่นแล่นมาเปิดไฟให้ป้าแอม <laughs> ป้าแอมก็บ่อยาก ละลาบละหลวงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ขึ้นมาเปิดไฟให้ป้าแอมแล้ว <laughs> เมื่อกี้นี้มืดๆเนาะค่ะบัดนี้หุ่งแล้วบัดนี้ <laughs> บ่อยากละลาบละหลวงหัดจนได้เข้ามาในห้อง <laughs> อันนี้อ่างอาบน้ำเนอะพี่น้องเด้อนี่อ่างอาบน้ำ นะคะ ตกแต่งด้วยไม้เช่นกันเด้อในห้องน้ำนี่มีแต่ไม้เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่อ่างนี่ล่ะที่เป็นอันนี้เซรามิกบ่หรืออิหยังเขาเจ้าเอิ้นเนาะ ห้องน้ำเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้นะ อ่างเพิ่นเห็นป้าแอม <laughs> เห็นป้าแอมแวบๆ <laughs> โอ้ย ค่ะค่ะค่ะ วางแล้วพี่น้องเอ้ยในห้องนอนเพิ่นบัดนี้เพิ่นมาเปิดไฟให้ป้าแอมแล้ว <laughs> เมื่อกี้เข้ามาใหม่ๆมันมืดเนาะพี่น้องเนาะมันสว่างแล้วค่ะบัดนี้ เพิ่นก็แล่นขึ้นมาเปิดไฟให้เพิ่นก็ บริการดีอีหลีดอก <laughs> ใจดีทั้งสวยทั้งใจดีเจ้าของบ้านนะพี่น้อยนะคะ ผู้จัดการบริษัทกรีนวรินทร์เนาะค่ะเนาะ เป็นบริษัทที่ ขายอุปกรณ์สำนักงานแล้วก็สื่อการเรียนการสอนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะเด้อ มา ติดต่อเพิ่นใดเด้อค่ะเด้อจัดแต่งห้องเรียน นะคะ สนามเด็กเล่นอะไรนี่เพิ่นรับเบิดเนาะค่ะเนาะบริการดีทุกระดับประทับใจค่ะ เพิ่นดูแลดีหลายค่ะ ทั้งแจกทั้งแถมเด้อค่ะ บริษัทเพิ่น เพิ่นเฮ็ดคักเด้อค่ะ พี่น้องทางการศึกษาท่านใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ ติดต่อผ่านป้าแอมก็ได้เด้อ ถ้าไผยังบ่จักเพิ่น ถ้าไผฮู้จักแล้วก็คือสิฮู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นใจดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้บันไดเด้อ ทางลงบาดนี้พี่น้อง สิให้เบิ่งทางลง ทางลงนะคะ นี่ป้าแอมจะให้ดูช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จะให้ดูช้าๆ ไม้ทั้งหลังนะคะ ไม้ทั้งหลังทั้งสองหลังเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนเพิ่นน่ะปลูกไว้สองหลังนะคะ ใกล้ๆกันเนาะ มีโรงรถอยู่ตรงกลางเนาะ เชื่อมนะคะ นี่สินค้าเพิ่นมันหล่นเฮือนหลังนั้นก็ยังได้มาเฮือนหลังนี้นำอยู่เด้อค่ะพี่น้อง น้อยหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นปรับปรุงแล้วเพิ่นก็สิย้ายคืนไปสำนักงานเนาะค่ะเนาะ ร้านกรีนวรินทร์เนาะค่ะเนาะ บริษัทเพิ่นอยู่ใกล้ๆกับเฮือนเพิ่นนี่แหละค่ะ ทางเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่ มีสินค้าบางตัวที่เพิ่นก็เอามาไว้เฮือนนี้นำเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่เฮือนนั้นเต็มค่ะ ของเยอะแยะมากเลย สินค้าเยอะแยะค่ะ ป้าแอมก็สิปิดเสียงสดไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันมีเสียงเพลงอะไรด้วยนะคะ ป้าแอมก็ต้องปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิยากนำหลัง ลงมาข้างล่างก็สิมีเสียงเพลงวิทยุโบราณเพิ่นดังๆเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆ <laughs> ป้าแอมก็เลยต้องปิดเสียงข้างล่างไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวใดค่ะพี่น้อง ชมบ้านสวยเสร็จแล้วนะคะ ป้าแอมก็ขอขอบคุณเนาะ ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าแอมด้วยจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้าแอมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าป้าแอมก็สิพาไปชมบ้านสวนเพิ่น บ้านสวนเพิ่นแฮงคักค่ะ สวยงามน่าอยู่มาก ธรรมชาติสุดๆค่ะ บ้านสวนเพิ่น ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้าแอมเด้อค่ะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าแอมนำเด้อจ้า